กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กองหนึ่งใจเดียวกัน ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้สานต่อพระดำริของทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชน ตามแนวชายแดน ผ่านโครงการโรงเรียนเพียงหลวงมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ยากลำบาก ได้เรียนรู้และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับเด็กในประเทศ จึงเป็นที่มาของโครงการ Phiang Luang Shine to Share สองพันสิบเจ็ด โดยจะเป็นค่ายการสอนภาษาอังกฤษจากครูต่างชาติ ซึ่งการเรียนในครั้งนี้ นักเรียนและคุณครูโรงเรียนเพียงหลวงทั้ง สิบแปด จังหวัด จะได้เรียนรู้ในหัวข้อฝึกสัมภาษณ์อย่างใกล้ชิดกับชาวต่างชาติอีกด้วยค่ะ โดยจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการฝึกถามและการตอบคำถามที่ถูกต้อง รวมไปถึงการแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการ และการพูดคุย หรือสัมภาษณ์ชาวต่างชาติตามวัดต่างๆจากสถานการณ์จริง
Hello. What is your name?
My name is Lucy.
Where you come from?
England. We're from the southwest of England.
Why did you come to Thailand?
We are we're travelling. Um, we have a year before we go to university. So we um, are here on holiday for three weeks.
อ๋อ โอเค เขาบอกว่าเขา traveling อยู่เขาชอบท่องเที่ยวนะ แล้วเขาก็มีเวลาก่อนที่เขาจะกลับไปประเทศของเขา
Do you like Thai food?
Oh, we love Thai food. We our favourite is pad Thai.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Bye bye. Thank you.
โอเค thank you. <laughs> Bye.
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการ Phiang Luang Shine to Share สองพันสิบเจ็ด ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช กองหนึ่งใจเดียวกัน และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นทีวี ดอท ทีวี วันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สามารถพบกับโครงการ Phiang Luang Shine to Share สองพันสิบเจ็ด ได้ใหม่ ในรายการจุดประกายความสุข ททบ ห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทุกสัปดาห์ ห้ามพลาดนะคะ